สอบอะไรนะคะ
ของผมรอดหมดเลย
เท่าไหร่
เอาไปได้ยัง
ใส่หัวแล้วพี่น้อง
เรียกอะไร
เอาว่าซื้อเขาไปหา
อันนี้ ซื้อเครื่องนี้รอดตลอดเลย
คน
แค่ได้ซื้อบัตรกับพี่นะพระเอกนางเอกก็คุ้มแล้ว
ครับผมซื้อบัตรแล้วก็ถ่ายรูปนะครับไม่ต้อง
อันนี้ก็ไม่
แม่ค่ะ
เกรงใจ นะครับวันนี้สามารถถ่ายรูปได้กับศิลปินทุกคนทุกท่านวันนี้ไม่ได้ความเกรงใจ
ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมที่จะมามอบความสุขให้พี่น้องสุขุมสุขคนครับ
ใช่ฝากซื้อบัตรเลยค่ะด้านหน้าเวทีของเราเริ่มนะคะความสนุกสนานประมาณสามทุ่มโดยโดยประมาณ
ครับยังมีที่ครับบัตรราคา
สามสิบบาทหนึ่งใบ
สี่บัตร
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
หนึ่งร้อยบาทนะครับสี่บัตรหนึ่งร้อยแต่ว่าซื้อซื้อบัตรเดียวนี่บัตรละสามสิบสองบัตรหก
สามสิบ
โมเมนผมโมเมน
สิบสามบัตรเก้าสิบแต่ว่าซื้อสี่บัตรนี่
สี่บาทหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งนะครับสามพอในส่วนลงไปยี่สิบบาท
แม่นค่ะพี่น้องบางคนนะคะอาจจะลุ้นรางวัลหนึ่งร้อยบาทตอนเด็กพัดลมกลับบ้าน
นะครับ
บางคนอาจจะได้เครื่องซักผ้ากลับบ้านอุ้ยทั้งคนน่าสนใจพระเอกนาเดียว
ไม่อย่างนี้
ชุดคาราโอเกะหรือเปล่าเนี่ยมันอย่างนี้โต๊ะเครื่องแป้งเอา
โต๊ะคุณแป้ง
นึกว่าจอคาราโอเกะ
เบิ่งจังไหนเจ้ากัน
โอ้ยจะเอาเห็นโทรทัศน์หน่อย
จักรยานออกแล้ว
ผู้ใดเนาะ เป็นผู้ใดเนาะ จักรยานหนึ่งคันออกแล้ว
สนุกทุกพื้นที่เลยนะครับทุกคนตอนนี้
จ้า จ้า คนคนทั้งคนเลยค่ะทั้งคนมอบเลยนะคะเดี๋ยวไอ้หน้ากับเพศนะเดี๋ยวสิทำการเป็นพ่อโชค สิเป็นพ่อโชคใหญ่นะคะมื่อนี้
โอ้โสโคโส
พ่อโชคเนี่ย
โคโส
โอ้ยหมอเล่าบอกเนี่ย ใครได้จักรยานเดินไปรับข้างหน้า โอ้ผู้ใดเนาะก็เป็นสื่อใบเดียวสมอง
เร็วเห็นบอก
อ๋อ
พระเอกนางเอกออกมานี่รางวัลใหญ่ออกเลยพันหนึ่งเข้ามานี่ความความรอความสวยและก็ความโชคดีให้กับพี่น้องสุภูสุคนบ่ซื้อตอนนี้สิซื้อตอนไหนครับบัตรละสามสิบบาทสี่บัตรหนึ่งร้อยบาท
บอกเลย ความโชคดีความโชคดี แม่แล้ว
สอยดาวอยู่ด้านบนนะคะสอยดาวอยู่ด้านบน
แถมยังได้ใกล้ชิดเราพระเอกนางเอกจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับ
แม่เขายับอีกสักหน่อยมันมีท่าทาง
นะครับสุภูสุคน
ใช่ ทุกๆบาททุกๆคูปองมีรางวัลนะคะบนเสียงรางวัลหน่อยรางวัลใหญ่มือนี้ถือว่าให้ร่วมทำบุญทำกุศลร่วมกันนะคะที่วัดใหญ่ของเราทั้งบุญรวมค่ะตักบาตรรวมขันผู้ละคนมือนี้มันมาเล่นให้
ครับผม อ่า
ผู้นึงอาทิตย์จบอาจดี
อ่า
เราคนอาทิตย์จบไปแต่อาจจะปิ๊งรักกันที่หน้าเวทีระเบียบวาทะศิลป์ก็ได้ อาจจะได้เหนือครูและอาจจะได้เหนือครูเด้อ
รางวัลหน่อยรางวัลใหญ่บ่สำคัญครับถือว่าได้ร่วมทำบุญไปนับกันผู้ใดรางวัลน้อยก็อนุโมทนาสาธุกับผู้ใดรางวัลใหญ่ผู้ใดรางวัลใหญ่ก็อนุโมทนาสาธุกับผู้ใดรางวัลน้อยถือว่าร่วมสนุกกันในวันนี้ครับ
แม่ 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 ฮะ
แม่บ้านเต้าวันนี้จักรยานของแม่บ้านเต้า
แม่มันเต้าได้จักรยา น เออขอเสียงให้แม่บ้านเต้าหน่อย วันนี้ขอบคุณ ขนมจีนด้วยนะคะจากแม่บ้านเต่าด้านหลังเวทีนะคะอิ่มหนำสำราญกันเลยแซ่บหลายก็ซัดไปแล้วสองถ้วย ขอบพระคุณมากๆกันแล้วกันค่ะพี่น้องย่างผ่านไปผ่านมาเด้อนะคะได้ร่วมทำบุญกับพวกเราทีมงานพระเอกนางเอกระเบียบวาทะศิลป์ที่สอยดาวพาโชคสกอนเดอร์เราจะไปมวนน้ำกันด้านหน้าเวที
ครับผม
ค่ะรางวัลใหญ่ที่ยังเหลือหลาย
ทีมงานพระเอกนางเอกสีอยู่น้ำพี่น้องอีกแค่เพียงสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับก็จะได้ไปเตรียมตัวเพราะฉะนั้นสิบห้านาทีนี้คือเวลาแห่งความสุขเวลาทองคำ
เนี่ย พ่อเอาพ่อไว้ลงทำ
แมนครับที่ในร่วมสนุกครับพี่น้องเองเข้ามาเด้อซื้อบัตรนะครับบัตรราคาสามสิบบาทสี่ใบหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
แม่ ค่ะ เรียนเชิญนะคะพี่น้องคะยางพันไปพันมาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะกระทบไหล่นะคะทีมงานเหล่าพระเอกนางเอกทีมงานระเบียบวาทะศิลป์อยู่หน้าเวทีอาจจะไม่ได้ไก่ชิดปานนี้เพราะคนหลายอาจจะยังไปมองหอดด้านหน้าเวทีวันนี้เนื่องในโอกาสสำคัญวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะร่วมทำบุญด้วยกันมาเด้อพี่น้องในสิบห้านาทีสุดท้ายก่อนที่พวกเราจะไปเตรียมตัวนะคะถึงทำการแสดงด้านหน้าเวที ให้บุญสะกอนจะไปมวนน้ำกันต่อนะคะ
ตอนนี้รางวัลใหญ่เท่ากันยังเหลือบอกหลาย
เหลือหลายแห่งค่ะ
นะครับเครื่องซักผ้าก็ยังยังอยู่
พี่น้องบางคนกังวลในคนเดียว
ว่าจังไหนครับ
กังวลถ้าไหนแล้วว่าใหญ่เสียวเมื่อจังไหน
เอาเมื่อจังไหน
มาต้องกังวลเลยอาจจะฝากไว้ที่นี่ก่อนก็จะกระฝากเข้าเมื่ออะไร
ฝากเขาเมื่อไหนตับหมดแล้ว
ฝากทีมงานหมอลำเมื่อกันใดเพราะว่าเมื่อนี้เขาเอารถหกล้อมาหลายคัน
เดี๋ยวบ้านเต้าขึ้นนะเราจักรยานที่ไหนเดี๋ยวเมื่อจังไหนวะท่าน
ไม่ยากค่ะน้องเต้าเอารถตู้มานะคะ
เอาไม่เอาเมื่อวันไหนเอาฝากไปหลังงานเดี๋ยวสู้ผมอีกทีเองนะครับ
ฝากไว้หลัง เดี๋ยวจะไปที่ Story
สิบนาทีสุดท้ายครับสิบนาทีสุดท้าย
สิบนาทีสุดท้ายค่ะ
ที่พระเอกนางเอกจะอยู่กับพี่น้องหลังจากนั้นเขาจะได้ไปเตรียมตัวแต่งตัวสวยๆแล้วรอบนเวทีมอบความสุขให้พี่น้องได้รับชมนะครับสิบนาทีสุดท้ายครับ
ค่ะ พี่น้องบางคนนะคะอาจจะเป็นบางคนบ่หลายแต่ว่าอยากร่วมทำบุญหนึ่งบาทสามสิบบาทนะพี่น้องหนึ่งใบสามสิบบาทรวมรางวัลใหญ่เลยคือกันลุ้นรางวัลใหญ่ได้ไหมนะออกอีกแล้วออกอีกแล้
คุณพี่ว่าพ่อ
ว เนี่ยค่ะ
หม้ออบลมร้อนครับผม
ขอรับรองค่ะ
โอ้ ผู้ใดมากิน
ผู้ใดเนาะ
ผู้ใดมากิน
นี่เลยนี่เลยนี่เลยทั้งพี่โอ้
โอ้ยกที่ทุกคนครับ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับรางวัลเล็กรางวัลใหญ่
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีน้ำเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน
ช่วงนี้นะคะขออนุญาตออกตัวออกตัวในจังหวัดศิลปินของเราอาจจะเสียงแหบเสียงแหบบ้างในบางบางคนเนื่องจากว่าอากาศเปลี่ยนแปลงทราบว่าวันนี้อากาศจะร้อนขึ้นประมาณสามองศานะคะอาจจะไม่สบายในจักหน่อยนะคะก็ ไม่เป็นอะไรนะคะเต็มที่คือการเดินทางเวทีระเบียบวาทะศิลป์อยู่ในช่วงสุดท้ายนะคะที่สอยดาวพาโชคกับพวกเราทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ค่ะยังเขามาเริ่มพี่น้องเริ่มยืนอยู่ไกลๆไม่ได้จับมือไม่ได้สัมผัสไม่ในลูกนี้นะคะร่วมทำบุญด้วยกันนะผมว่าค่ะกับสิบนาทีสุดท้ายกับพวกเราทีมงานพระเอกนางเอก
สี่ใบร้อยครับต้าวหยองครับสี่ใบร้อย
โอ้ยสะดุดบุญ สะดุดบุญ ปีนลังอาหาร
ซื้อบัตรเดียวก็ได้สามสิบบาทสอง
ค่ะ
สี่ใบร้อยจ้าสี่ใบร้อยจ้า
บัตรหกสิบบาทสามบัตรเก้าสิบแต่ถ้าซื้อสี่บัตรนี่ร้อยหนึ่งได้ส่วนลดไปยี่สิบบาทนะครับผม
สี่บาทเนี่ย หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งบัตรก็สามารถร่วมทำบุญร่วมลุ้นรางวัล
พิธีกรหน้าเดียวกับพิธีกรแอนนาพีชยานะครับ
ห้านาทีสุดท้ายที่พระเอกนางเอกสิอยู่กับพี่น้องณตรงนี้นะครับ
เรียนค่ะ
อ่านาทีสุดท้ายเด้อครับพี่น้อง
เรียนค่ะสามสิบบาทอาจสิได้เงินสังขารกลับบ้านหกสิบบาทอาจสิได้พัดลมใหญ่กลับบ้านด้วยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะไม่เฮ็ดบุญแต่ว่าถ้าได้แล้ววันใหญ่กลับไปก็ถือว่าเป็นความโชคดี
ครับ หลังจากนี้น้องโบสกันที่เป็นแต่งตัวแล้วให้พี่น้องได้รับชมบนเวที
ไม่เข้าหู
นะครับน้องลีน่าก็สิไปแต่งตัวสวยๆร้องเพลงม้วนๆให้พี่น้องฟังนะครับ
แม่ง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  แม่งเอาหูแม่งเอาหู
ไม่โอ้โห
พิธีกรไม่ไหวก็หูแล้ว
เป็นโศกไง
ไปส่งแกครับก็น้ำไหลไฟดับนะครับ
เป็นโศกไงบอกอะไร
กุหลาบแดงเรื่องบุรีจัดไปครับพ่อต้องพ่อหนาห้าเนี่ย
เวลาแดงอยู่ที่ประมาณฉากสองนะคะฉากสอง
เอาสมสม
สมน้ำของฉากสาม
จัดไปจัดไป เอา
สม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 น้ำหน้า ดอกขึ้นมาเขาเอง อาอีลีอลอน้องคิดตอนแต่เขาดีตอนน้องเบาโอเค
เอาทำนี้สักคนเดียวมันสิบ่เป็นซีเครตนะครับ
อาศัยเราที่ว่าตอนนี้นะที่สำไหน
ทำแต่แล้วเนาะ
อ่า อย่าลืมกับตรงนี้นั่งนะคะมาก่อนมาก่อนนั่งหน้ามาทีหลังมาช้านั่งหลัง
นั่งหลัง
ต้องมาจากทางทางผมเองนะคะ
แม่ดึกกันดึกกันยังต่อเขามาหาหมอลำ
เดินต่อมาหาหมอลำเนี่ยไม่ได้โชว์สุดพิเศษนะคะทุกคนถูกใจสนุกสนานทุกท่านอย่างแท้แน่นอนไม่ได้กันในช่วงท้ายตรงนี้เนอะนะคะนะคะสามารถสัมผัสไปได้ถ่ายรูปร่วมกับศิลปินได้ใกล้ชิดกับความทำไมเลยนะคะด้านหน้าเวทีอาจจะเข้าถึงยากเพราะว่าคนหลายอาจจะได้เข้าหาชม
ครับ
ไปเข้าไปเตรียมตัวกัน
ชมเตยล่านะคะจะซีในใกล้ชิดแต่ว่าด้านหน้าสอยดาวของเราวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดเหล่าศิลปินเลยนะคะมาเด้อนะคะน้องๆทุกท่านนะคะจูงมือคุณพ่อคุณแม่มาร่วมทำบุญนะคะ สี่พันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะมาเด้อนะคะผู้ใดมีเงินมาหลายถือเงินสดมาหลายนะคะสามสิบบาทหนึ่งใบหนึ่งใบสามสิบบาทอาจจะได้ว่าไงกลับบ้านนะคะเด้อ สุดท้ายแล้วเด้อน้องลีน่าเหลือจักใบคะลีน่าเหลือกี่ใบน้องลีน่าเหลือหนึ่งร้อยบาทมาหนึ่งร้อยบาทเลยสิวดวงน้องลีน่า หมดเวลา ห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะขายต่อค่ะ อ๋อ โอเคค่ะขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุขคนรวมน้ำบุญในช่วงนี้เนาะ
ด้วยเวลาจำกัดนะครับทีมงานพระเอกนางเอกเอิดเวลาเพียงสามี
แม่ค่ะ หมดเวลาแล้ว
สิได้อยู่กับพี่กับน้องหลังจากนี้สิได้ไปเตรียมตัวขึ้นเวทีแต่งตัวหล่อๆสวยๆมอบความสุขให้พี่น้องบนเวทีนะครับ
แม่ค่ะ แล้วจังพอกันด้านหน้าเวทีขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ
เอ้ขอเสียง เอฟ ซี ระเบียบหน่อยแล้ว
จะมีวิธี
ขอบคุณหลายๆล่ะขอบคุณหลายๆ
คุณน้อยคุณใหญ่
ด้านหน้าเวทีเจอกันกุหลาบแดงจัดให้แน่นอน
เทวดาตัวตึง
อ่ามาพี่น้องอย่าลังเลใจอย่าลังเลใจก่อนจะได้จง
อ่ะอย่างล่างดิ เต้าหยองแล้ว
ได้แย่งลูกหลานลูกหลาน
ถ้าเราไปเรื่อง
นะครับเปิดทำการแสดง เอ เออมามามาอุดหนุนจุนเจือทางวัดของเราเนาะ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
เออมาเฮ็ดนี่มาเฮ็ดนี่เฮ็ดบุญนี่เออ
เก็บดอกไม้ร่วมต้นมาสร้างกุศลร่วมกันครับ
เอารับนี่รับ
เฮ้
เออรับจักน้อยรับจักน้อยทำบุญจักน้อยบักละ
โอ้หมอลำมาจักรยานออกเลยสอง
ว่าได้เอาตังค์มาสั่น
อ๋อ ครับ
ว่าได้ถือเงินสดได้แต่ซุ้มนี่ เออ
โอ้คุณโก้
เอาเดี๋ยวจะไปไหว้หลวงพ่อก่อนใจเย็นๆเออ โอ้เพิ่นหนีเบิดเลยบาน เพิ่นไปไหว้หลวงพ่อเบิดสู่หลวงพ่อบ่ได้จักคนเลยเฮา
เอามีพระ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
มีพระก็ต้องรับ
เดี๋ยวเพิ่นจะโง่มานี่นะ เออ เดี๋ยวนี้จะพระเอกเบิดได้ไง นี่จะพูดกันมากสูงเหี้ยวเล็บเพื่อผันไม่หัว นี่แหละเพิ่นว่าบุญวาสนาเพิ่น แล้วก็เป็นบุญวาสนาเฮา เพราะว่าได้ถ่ายรูปนั่นพระเอกดีใจกินข้าวแซ่บแล้วเนาะบาด
เพื่อลูกวางเต้ากลับด้วย
ร่วมกันเลย พี่น้อง
หมดเลย
ขอบคุณนะครับพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคน ก็ขอบคุณลูกหลาน ทางหมอลำศิลปิน อีสานบ้านเฮาคณะระเบียบวาทศิลป์ ได้พากันลงมากราบมาไหว้หลวงพ่อได้พากันมาขายบัตรให้กับทั้งสอยดาวกับขออนุโมทนาขอบคุณในบุญเจตนาของลูกของหลานจากคุณพ่อเอกเด้อนะขอบคุณแทนคณะระเบียบวาทศิลป์นะ
เอาถ่ายรูปกันครับ
เอาเจกพระให้ได้บาทเอา ลองเบิ่งเสร็จแล้วหลวงพ่อพระที่ใจดีแบบเอาถ่ายรูปพ่ออ่ะ
บัตรลง
ถ่ายรูปให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ช่วยกดให้หน่อย
เชิญเลย
อ่า โคราชบ้านเขาอยู่ใส่แหละทุ่งเนินบ้านอิงอ่าถ่ายรูปไปน้ำเนเด้อ
บาทเท่านั้น
เออโอ้งามด้วยป่ะ
สี่พันสามร้อยบาท
พอจิตจ๋าได้น้ำเขาจากน้อยบ่อย
มาแล้วโอเคโอเค นะครับอ๋อขอให้โชคดีนะครับพี่น้องนะ
เออ
ขอให้โชคดี
เม นี่ก็อยากถ่ายอยู่ว่ากล้าเข้าไปว่าเจ้าของ
เราอยากมอบ
บ่มั่นใจว่าเจ้าของผู้งามนี่แล้ว
ของเรานะครับ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจะไปถ่ายทางหน้าเวที
นะครับฉะนั้นพี่น้องก็มาเลยนะครับมาสี่พันหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น มาที่นี่เราได้หอมพร้อมนะครับได้หอม
สวัสดีแฟนเพจ
เอาว่าไป
ทั้งหมดแปดแสนสาม
เบิดเลยแต่เที่ยงนี้ เบิดทานหนึ่งเบิดทานหนึ่งอันละป้ายเข้าไปปฏิบัติหน้าที่เจ้าของเด้อ ลูกหลานคณะระเบียบวาทศิลป์นะครับได้ออกมานะครับ อ่าพี่น้องก็บ่ต้องไปเบิ่งยังไกลดอกไม่เห็นกันก็ดีแล้วบุญเฮาบุญเพิ่น วาสนาจะได้มาพบกัน แต่เอาคนเขาเหนียวเที่ยวอีสานงานบ้านเฮาคือกันหมดนะครับ ก็ต้องมีตกนะครับคือคนมาทำการแสดง
อาพระพระพระ พระมีใครไม่รับไหมครับ สวยจังพระนะครับทุกคน เราได้พระมาหนึ่งองค์นะครับ เรากำลังจะเดินกลับบริเวณหลังเวทีนะครับแล้วก็แอดมินก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ได้แมลงทอด คืออยู่หมูหยองก็ได้แมลงทอดนะครับ พวกเสียหอดหลังเวทีนี่ของหลายเลยเนี่ย ครับ อย่าลืมนะครับวันนี้มาให้กำลังใจกันอยู่ที่ ที่ไหน
สุดยอดเนาะ นี่มอบรางวัล
ครับวันนี้หมอลำระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับโคราชบ้านเองนะครับแล้วเรามาเจอกันนะครับ